คอหวยรีบส่องอ๋อมสกาวใจโชว์เลขน้องกระดิ่ง งวดนี้มี 4 ตัว ถึงเวลาคอหวยนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ลุ้นกันอีกแล้วค่ะ พอใกล้จะถึงวันออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 งานนี้เหล่าบรรดาคอหวยทั้งหลาย ต่างตามส่องตามหาเลขเด็ดของเหล่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวย รวมถึงเหล่าบรรดาซุปตาร์ด้วยค่ะ เช่นเดียวกับอ๋อมสกาวใจคุณแม่ของน้องจอมทัพที่บอกเลยว่าหากใครที่ติดตามหรือเป็นแฟนคลับ ต้องจับตาดูให้ดี เพราะสาวอ๋อมมักจะมีเลขเด็ดจากลูกชาย และน้องกระดิ่งออกมาให้แฟนๆได้ส่องกันอยู่ทุกงวด อย่างงวดนี้ก็ไม่พลาดค่ะ เมื่อเจ้าตัวโชว์เลข 4 ตัวเน้นๆที่เขียนใส่ในโถน้องกระดิ่ง ซึ่งเป็นเลข 2 4 3 5 งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆคอหวยทั้งหลายต่างพร้อมใจกันเข้ามาส่อง และขอโชคจากสาวอ๋อมหวังปังรับทรัพย์จุกๆในงวดนี้บ้างค่ะ